คะแนนอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับคะแนนออกมา เอกฉันท์3เสียงนะครับธวัชชัยนามพรหมศรีปราชญ์ชุมสุขและก็สุวิทย์การีชิตให้แดง47น้ำเงิน50ครับชัยชนะเป็นของ เอกฉันท์3เสียงนะครับธวัชชัยนามพรหมศรีปราชญ์ชุมสุขและก็สุวิทย์การีชิตให้แดง47น้ำเงิน50
คู่นี้ผมไม่ได้พูดถึงอะไรมากมายนะครับแต่ว่าคะแนน3ยกเนี่ยมันเสมอ29-29ไงแต่พอรวมคะแนนแล้วแพ้ขาดเลยตามที่พี่ป๋องพูดเลยนะครับแต่เราก็อาจจะพินิจหรือว่าประมาณไปได้ว่าบางยกเนี่ยอาจจะชนะมากกว่า19ก็ได้เพราะว่าชนะขาดไง นะครับก็เป็นไปได้แหละสมมติว่าถ้าให้คะแนนบวกเข้ามานะเพราะว่ามันรูปเกมมันสู้กันไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าก็ต้องถามไปหาว่ามาตรฐานมันอยู่ไหนแหละไหนหรือว่าเราไม่ได้ออกคะแนนแบบรูปแบบชนะกัน10-9ถ้าใครโดนนับ10-8ถ้าโดนนับที่2 10-7อันนี้ถ้าขาดก็บวกแต้มให้เป็นชนะ11-8ประมาณนี้เลยไหม น่าจะมีโอกาสได้แก้มือกันใหม่แล้วครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่การเจอกันระหว่างหยกคีรีนะครับกับเด่นที่บุรีรัมย์ครับคือหลังเกมเนี่ยมันก็มีควันหลงขึ้นมานะจริงๆไม่ใช่ควันหลงหลังเกมคือหลังจากชูมือปุ๊บแล้วก็มีเสียงเข้ามาในไลฟ์สดด้วยนะครับก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง ออกอย่างนี้ได้ยังไงคะแนนนะครับในยกนี้มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงครับก็เจนุ่มนิ่มข้องใจครับหยกคีรีพ่ายเด่นที่บุรีรัมย์เธอก็โพสต์ถามกรรมการแล้วครับให้คะแนนเป็นยก 4นี่น้ำเงินแพ้ตรงไหนท่านอาจารย์ประจักษ์อาจารย์สุวิทย์ดูเวทีเดียวกันหรือไม่ถ้าไม่ให้เป็นยกจะยอมรับการตัดสินแล้วเดินออกไปแบบน้ำใจนักกีฬานะครับมวยแบบนี้มันต้องชูเสมอเท่านั้นแล้วจะให้คะแนนเป็นยกทำไม อันนี้ก็บอกได้โดยตรงเลยนะครับเพราะว่า สายตาของแฟนมวยเนี่ย ยก4น้ำเงินก็ไม่น่าแพ้แต่คะแนนที่ออกมามันคล้ายๆกับว่าเป็นคะแนนที่ จะบอกว่าจริงๆยอมรับกรรมการก็ได้อะเพราะว่าตอนที่ เราต้องมองในมุมกลางก่อนนะครับก่อนอื่นเนี่ยมุมกลางๆตอนที่นักมวยเต้นพอใจคุณต้องทำใจยอมรับคำตัดสินของกรรมการให้ได้ก่อนถูกต้องไหมฮะแต่ว่าด้วยความที่มวยมันฉายออกไปแล้วก็คนก็เห็นตามสายตากันทุกคนแล้วครับแฟนมวยก็คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์อยู่นะแต่เข้าใจได้ในเรื่องของภาพรวมคือคู่นี้ ถ้าตัดสินแบบภาพรวมย้ำว่าภาพรวมนะครับแบบบ้านเราใครก็ตามที่ทำให้คู่ต่อสู้บอบช้ำมากที่สุดเป็นฝ่ายชนะหรือมวยที่มีใจเปิดเกมเดินเข้าหาคู่ต่อสู้จะมีคะแนนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจเพราะเด่นเดินนะครับเดินคุมทรงไว้ เพราะฉะนั้นเราถ้าหากรวมคะแนนแล้วเด่นชนะก็อาจจะไม่ได้แปลกอะไรถ้าเป็นมวลรวมเพราะว่ามวยคู่นี้มันก็เบียดสูสีนะครับเพียงแต่ว่าเธอโพสต์ถามถึงการออกคะแนนเป็นยก แล้วทีนี้พอออกแต่ละยกแต่ละยกมามันกลับเป็นคะแนนที่ยกนี้น้ำเงินชนะนะทำไมถึงให้แดงมันเป็นยังไงมันทุกคนเขาก็มองกันอย่างนี้แล้วทำไมถึงมองแตกต่างกันออกไปถึงขนาดนั้นเลยหรือว่าเป็นการตระเตรียมคะแนนหรือไม่ และนี่ก็คือคะแนนนะครับในช่วงแต่ละช่วงที่ออกมา ซึ่งยกที่1เนี่ยเริ่มต้นเลยนะยก1ครับเขาให้มุมน้ำเงิน10-9นะมุมน้ำเงินชนะแดง10-9ครับ หลังจากนั้นครับก็มาแต่งคะแนนกันอีกครั้งหนึ่งก็คือมารวมคะแนนแล้วสู้กันไปอีกนะจะบอกว่าแต่งก็ไม่เชิงหรอกมารวมคะแนนกันอีกนะครับ ยก2แดงชนะ19ทีนี้ก็จะเสมอแล้วและยก3ก็ให้เสมอกันไป10-10ก็มาสู้กันยก4ยก5เหมือนเดิม นะครับหรือว่าถ้าบอกตามตรงนะตอนนี้คะแนนเสมอแล้วยก4เนี่ย ก็คงต้อง อาจจะใช้คำว่าหาตัวชนะหรืออะไรยังไงก็ตามนะครับ เพราะว่ายก5ส่วนใหญ่ในคะแนนน่าจะเป็นเสมอเนาะ แต่ด้วยคำว่าแต่ละยกมันมีคะแนนเสมอนี่แหละครับก็เลยทำให้ยังเกิดช่องโหว่ตรงนี้อยู่ ถ้าให้ดีเลยนะครับก็คงจะต้องบอกอีกทีว่า ไม่มีคะแนนเสมอในแต่ละยกยังจะดู work กว่าเสียอีกนะครับ แต่พอเป็นคะแนนแบบนี้แล้วมันก็ออกเสมอได้เพราะว่าเขาโชว์คะแนนนะครับย้ำว่าการโชว์คะแนนไม่ได้โชว์ทุกยกโชว์แค่ยกแรกแล้วก็ไปซุ่มให้คะแนนกันอีก2ยกก็คือยก2ยก3เนี่ยไปซุ่มให้คะแนน ยก4ยก5ก็ไปซุ่มให้คะแนน มันก็มีช่วงรอยต่ออยู่นะครับจริงๆโชว์ไปทุกยกเลยก็น่าจะแล้วไปแต่ปัญหาก็เข้าใจได้คนเขาทำมวยมาเขาทำมาเล่น ไม่มีใครที่ทำมวยมาต่อยเอาค่าตัวเฉยๆนะครับมันไม่คุ้มเขาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นคะแนนอย่างที่ออกมา คะแนนมวลรวมทั้งหมดนะครับยกที่1ครับมุมแดง10มุมแดง9มุมน้ำเงิน10ทั้ง3เสียง ยกที่2ครับมุมแดง10มุมน้ำเงิน9ทั้ง3เสียง ยกที่3ครับ10-10ทั้ง3เสียง ยกที่4นะครับ มุมแดง9มุมน้ำเงิน10 1เสียง มุมแดง10มุมน้ำเงิน9 1เสียง แล้วก็ มุมน้ำเงิน10มุมแดง10อีก1เสียงตรงนี้3หนุ่ม3มุม แล้วก็ยกที่5ครับยกที่5กรรมการคนที่1ให้มุมแดง10มุมน้ำเงิน9กรรมการคนที่2ครับ ให้มุมแดง10มุมน้ำเงิน10แล้วก็กรรมการคนที่3ให้มุมแดง10มุมน้ำเงิน9ก็เลยเป็นคะแนนรวมที่คะแนนกรรมการคนที่1นะครับให้เสมอก็คือ48-48กรรมการคนที่2ครับให้คะแนน49-48และกรรมการคนที่3ก็ให้49-48เช่นเดียวกันน้ำเงินไม่ชนะสักเสียงเป็นมุมแดงที่ดีกว่า2เสียงชนะไปนะครับด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์ครับ ก็เป็นเรื่องราวการตัดสินแล้วครับแต่คู่นี้โปรเดียโปรโมเตอร์นะครับผู้จัดมวยคู่นี้เองก็ออกมาคอมเมนต์เหมือนกันบอกโอ้คู่นี้ผมมองน่าจะเสมอนะเด่นคีรีเนี่ยประกาศคะแนนคู่แรกนะก็โอ้โหก็เด่นกับหยกคีรีประกาศคะแนนก็มีปัญหาเลยทั้งเจนุ่มนิ่มทั้งพีเดียนะครับบอกโอ้ ก็เขาบอกว่าตัดสินแบบประกาศคะแนนเนี่ยผมมองว่าควรออกเสมอกันนะถ้านับเป็นยกจริงๆอ่ะประมาณนี้ครับโอ้ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่นำมาฝากกันแล้วก็มีทั้งใบคะแนนตรงนี้เรานำมาให้ดูกันแบบครบถ้วนเลยนะครับทั้งใบคะแนนดิบแล้วก็ที่โชว์ให้แฟนมวยได้ดูด้วย ใครที่ไม่ได้ดูก็เข้าไปดูกันได้นะครับที่ T-Sport 7 นะครับใน YouTube ย้อนหลังมีให้ดูนะครับ โอเคแฟนมวยมีความเห็นอย่างไร หลายคนนะครับในศึกเนี่ยพอมันจบลงไปแล้ว ก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างนะครับพูดถึงแต่ก่อนก็เคยทำแล้วแหละแต่ตอนนี้กลับมาทำอีกรอบนึงไง ก็เลยเป็นอย่างนี้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆนานาแล้วก็มีคู่อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลคู่ฉัตรพลอยผลคู่เพชรสยามนะครับเดี๋ยวมาไล่ผลมวยคู่เอกหลักๆของศึกนี้กัน เดี๋ยวขอเริ่มจาก คู่เป๊กแล้วกันนะครับเป๊กเนี่ยก็ชนะนะครับชนะน็อกราชันยกที่4คะแนนออกมาเสมอนะครับแต่ยก4เป๊กมาก็ ทุบน็อกเลยเพราะ3ยกคะแนนเสมอ ราชันจะมาอยู่แล้วนะครับยก4แต่ไปพลาดโดนศอกของเป๊กซะก่อน คู่ต่อมานะก็เป็นเด่นแล้วครับที่ชนะหยกคีรีไป แล้วก็ขยับมาอีกเป็นสวริตครับชนะคะแนนเพชรก้องฟ้านะคู่นี้ขาดลอยนะครับ แล้วก็มี เพชรสยามครับชนะเพชรสังวานขาดลอยเหมือนกัน แล้วก็คู่อีกคู่หนึ่งที่หลายคนจับตามองเลยคือถอยให้รู้จักนะครับ ฤทธิเดชก็ชนะฉัตรพลอยขาดลอยเหมือนกันครับ โอเคแล้วคอมเมนต์แฟนมวยที่ผมพูดถึงก็คือ คู่เด่นแหละครับเป็นยังไง บางคนบอกว่าถ้าชกเมืองกรุงเนี่ยแพ้น้ำเงินขาดเลย บางคนบอกมวยแบบนี้เปิดคะแนนดูแย่กว่าไม่เปิดคะแนนอีกเพราะคะแนนแบบนี้คือหยกคีรีแพ้ทั้ง4และ5แต่ยก4ก็เห็นอยู่ว่าหยกคีรีชนะขาดแต่คะแนนออกมาแพ้จะดูไง มวยมันต้องเสมอนะครับ บางคนบอกเงินขาอ่อนดีที่ออกตัวไป บางคนบอกถ้าเสมอได้คนละยกมวย3ยกคะแนนเสมอแดงน่าจะได้คะแนนพยายามนะแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าเป็นคะแนนพยายามไงครับ ปัญหาเลยคือคะแนนยกที่4เนี่ยทำไมเป็นแบบนั้น บางคนบอกว่ารู้ครับว่ายก4น้ำเงินชนะแต่อาจจะชนะแค่2-1เสียงก็ได้ ไม่รู้ดิแต่ว่าเขาไม่ได้ออกคะแนนกันมาเรียบร้อยแล้วอ่ะคือเขาก็ออกคะแนนมาแล้วนี่เราก็เห็นแล้วนี่ว่ายกที่4เนี่ย นะครับ คือมีคนให้ เสมอ แล้วก็มีคนให้แดงชนะ นะครับแล้วก็มีคนให้น้ำเงินชนะคือยก4มันเป็นยก3หนุ่ม3มุม มีคนมองปัญหาคือมีคนมองแดงชนะด้วย หลายคนก็เพราะว่าทุกคนมองว่ายก4เนี่ยน้ำเงินได้แต่มีคนกรรมการนะครับมีกรรมการที่มองว่าแดงชนะเฉยเลย ก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองย้ำอีกทีหลายคนเข้าใจว่าภาพรวมแดงชนะแต่นี่คือปัญหาของการออกคะแนนเป็นยกครับ แฟนมวยมีความเห็นอย่างไรกับการออกคะแนนเป็นยกหรือว่าเราควรจะแก้ไขยังไงดีก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับถือว่าได้พูดคุยกันครับ แฟนมวยหลายท่านก็บางครั้งก็ยอมรับได้บ้างบางครั้งก็โอ้โห ใครได้ราคารองสวยๆก็ดีไปนะบางคนก็โชว์คะแนนแค่3ยกต้นๆมันไม่เหมาะ ต้องเอาให้โจ่งแจ้งเอาให้ดีกว่านี้ถ้าไหนๆจะทำแล้วก็ทำให้มันดีไปเลยไม่ใช่ก็ไม่ใช่มาแต่งคะแนนอยู่เหมือนเดิม คำนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราต้อง ติดตามครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ